ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านที่เดินทางสะดวกสบายเวลาไปทำงานบ้านนี้ตอบโจทย์คุณเลยเพราะมันเพิ่ง renovate ใหม่เสร็จซิงๆเลย ความพิเศษของบ้านหลังนี้ก็คือเข้าไปข้างหน้าบ้านเนี่ยเขาต่อเติมห้องให้อีกห้องหนึ่งจะเก็บของก็ได้ จะทำเป็นห้องนอนก็ได้เพราะมีแอร์ให้ต่างหาก
ฉันจะให้แม่บ้านนอน
กว้างขวางสะดวกสบาย ไปดูหน้าบ้านดีกว่า หน้าบ้านเนี่ยกระเบื้องเขาติดลายธงชาติประตูเนี่ยเป็นตัวหนังสืออักษรภาษาไทย
มีดีไซน์
เข้าไปข้างในปุ๊บเนี่ยเขา renovate ใหม่ดูเป็นไฟดาวลายทั้งชั้น
เออกว้างเนาะ
เออเล่นฟุตบอลได้เลย
เล่นกับใครอ่ะ
ฉันเปรียบเทียบเว้ย
ช่องข้างๆนั่นคืออะไรอ่ะ
ก็เป็นช่องที่ห้องเมื่อกี้ไงสามารถดูได้ไง
มีแอร์ให้ด้วยเหรอ
เออแถมแอร์ต่างหากห้องกว้างขวางก็ต้องมีแอร์ตัวใหญ่ไงแล้วก็มีห้องเก็บของใต้บันไดมีสองห้องนะ
ห้องนี้ฉันจะเก็บอุปกรณ์งานกีฬา
แล้วแต่แกอีกห้องอ่ะอีกห้องขวามือเนี่ยแต่ลืมเปิดชั้นหนึ่งเนี่ยก็มีห้องน้ำให้ด้วย
มันก็ต้องมีหรือเปล่าวะ
ก็มีไงแต่จะบอกมันอาบน้ำได้ด้วยแล้วก็พื้นเนี่ยเป็นกระเบื้องนำเข้านะจ๊ะ
อ๋อจะอวด
เออแล้วความพิเศษต่อไปก็คือที่เนี่ยมีห้องครัวให้ด้วยเขาต่อเติมห้องครัวให้บ้านอื่นน่ะไม่มีนะ
จริงอ่ะ
จริงจริง
ทำไมต้องเสียงสูง
ก็ฉันเป็นคนจริงใจไงเขาจัดสรรพื้นที่ไว้ให้ตากผ้าด้วยเนี่ยเวลาซักผ้าตากผ้าตรงนี้เลยเนี่ยทาสี renovate ใหม่หมดแล้วแล้วไม่ต้องกลัวน้ำไม่ไหลนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ฉันมีแทงน้ำให้แล้วก็มีปั๊มน้ำให้ไม่ต้องกลัวน้ำจะไม่ไหลขึ้นไปดูชั้นสองดีกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทำไมอ่ะ
บ้านหลังเนี้ยอยู่ที่ไหน
ก็อยู่หมู่บ้านอารียาลาดปลาเค้าไงจ้าเดินทางสะดวกสบายเพราะมันใกล้ทุกที่ใกล้มอเกษตรใกล้โรงเรียนใกล้เดอะแจ๊สใกล้เซ็นทรัลรามอินทราแล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพูด้วยไปลาดพร้าวก็ใกล้ไปเลียบด่วนรามอินทราก็ใกล้ไปสนามบินก็ใกล้
เออรู้แล้วมันเลยขึ้นชั้นสอง
ป๊าดก็แกถามว่าอยู่ที่ไหนอ่ะพื้นไม้เนี่ยเป็นพื้นให้ความสัมผัสแบบอบอุ่นมี chandelier แถมให้ขึ้นไปห้องแรกขวามือเนี่ยคือห้องน้ำแล้วห้องน้ำเนี่ยมีความพิเศษก็คือว่าเราปูกระเบื้องเป็น stainless steel แกดูสิสวยงามมีที่กั้นอาบน้ำเรียบร้อยนะมีเครื่องทำน้ำอุ่นของซีเมนต์ฝังอยู่บนเพดานด้วย
ฉันอยากอาบน้ำเย็น
ก็เรื่องของแก ไปดูห้องนอนกันดีกว่านี่คือห้องนอนเล็ก
เล็กขนาดไหนอะ
ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะก็ใหญ่อยู่นะ
เหรอ
นอนได้กี่คนแล้วแต่เลยแต่ห้องนี้ก็มีแอร์ให้เหมือนกันนะจะพาไปดูห้องใหญ่นี่โซนนี้เป็นโซนเก็บเสื้อผ้า
อ่า เออกว้างเนาะเหมาะกับผู้หญิงเลยแล้วตรงกลางอะกั้นทำไม
ก็ไว้วางพระวางเจ้าไง
อนุโมทนาบุญสาธุครับ
สาธุจ้ามาดูที่ระเบียงหน้าบ้านดีกว่าใครอยากปลูกต้นไม้ก็ปลูกได้นะแต่ฉันขี้เกียจแล้วห้องเนี่ยกว้างมาก
เตะตะกร้อได้เลยใช่ไหม
เออติดต่อที่เจ้าของได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง หก ห้า เก้า สอง แปด เจ็ด ไอ ดี ไลน์ก็เป็นแบบเดียวกับเบอร์โทร
อ้าวไหนว่าเป็นเบอร์เจ้าของไง
ก็ฉันนี่แหละเจ้าของเว้ยโทรมาได้เลยนะจ๊ะ